ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบราวน์นะครับผมเราก็มาอยู่กันกับเกม Roblox
เก้า
เราก็มาอยู่กันกับ map ที่มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า อ่า อะไรนะ
เก้าสิบเก้าไนท์
เก้าสิบเก้า Night in the Forest เออ ประมาณนั้น คืออันเนี้ยเรามาลองเล่นดูนะครับ ผมมากับเพื่อนแน่นอน มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะเห็นว่าแม่งฮิตเหลือเกิน โอเค
ตายแน่
อันนี้คือวันแรกที่เราเล่นนะครับ เราจะไปอยู่ถึง เก้าสิบเก้า วันไหม เดี๋ยวมาลุ้นกัน เกมเล่นยังไงวะ Survival มีหลอดอาหาร
มันให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ นี่มี craft item ด้วย เรา
จับกระต่ายแดก
ไม่เดี๋ยวเราต้องใช้ เราต้องใช้อะไรวะ เหล็กเหรอ เหล็กหนึ่งอันกับไม้ห้าอันเพื่อ craft โต๊ะ bench เหรอ เก็บได้เลยปะ
นี่ไงพี่
อ๋อ มันมี นี่มันมีขวาน
ไม่ครับ
วัตถุเพมาขอบ
ไม่ครับ
เฮ้ย กลางคืนมาแล้วว่ะแก
เพิ่งเปิดคลิป
อ๋อเรา เราเราเก็บแครอทตามพื้นแล้วกินได้เว้ย
เลยนะ
โอเค ต้องเอาฟืนเติมด้วยเหรอ
ใช่พี่ โอ้ความบันไลละ ฟืนหยิบได้ทีละอันด้วยนะ
เฮ้ย
พี่ พี่ต้อง อันนี้นะ
เราเพิ่ง
เก็บฟืนมาเติมไฟด้วยนะ
เรา เราไม่ถนัดเกมแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนนะว่ามีอะไรผิดพลาดก็ ด่าได้แต่อย่าด่าแรง คือเป้าหมายคือเราต้องตามหาเด็กเว้ยเบส
เอาขวาน
เบสนั่นไม่ใช่เด็ก
อุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> นั่นไม่ใช่เด็ก นี่แต่มันน่ารักอยู่นะ
อุ้ยน่าน่ารัก
เพื่อนมึงอะ
เนาะ
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าในกองไฟเราจะปลอดภัยปะ
ใช่
มันมีวง safe อยู่ปะ อารมณ์แบบไอ้นี่ไหม
เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันขยับว่ะมันขยับว่ะ
มันอะไรละ
มันขยับ
ทำถึงหนึ่งร้อย เฮ้ย มันมีที่ที่นี้ด้วย
เราอัปเกรดเราอัปเกรดได้ใช่ปะ
ที่นั่งแล้วว่ะ ใช่
อ๋อ นี่ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆนี่เอง
ใช่ใช่
โอเคได้ เกมเล่นไม่ยาก เฮ้ย แมปมันเปิดออกแล้วมันเจอคนอื่นๆด้วยนี่หว่า รีเสิร์ช เราสามารถทำการค้นคว้าได้ เฮ้ย มีหมาป่าด้วย แล้วเราจะตามหาเด็กที่เหลือ เด็กคนนี้ยังไงเนี่ย ไดโนคิด เอ้ย มันชี้บอกด้วย สี่ร้อยห้าสิบ เมตร หา โอ้ สี่ร้อยกว่าเมตร <laughs> ให้พี่มึงเถอะ เราคราฟอะไรได้อีกวะ ไหนดูดิ แล้วเศษเหล็กนี่หาจากไหนวะ
วางเศษเหล็กในเครื่องบด
เออ
โอ้มีหมาป่าด้วย
ใช่ใช่มีหมาป่าสีขาว
ว้าว สุดยอดไปเลยครับ
เดี๋ยวกูสับกระต่ายก่อน อื้อ เอาวิ่งได้โอ้โหวิ่งเสียค่าอาหารแบบเสียแบบมวบภาพอ่ะ เอ้าอ๋ออาหารกินดิบไม่ได้
ใช่
ต้องย่างก่อนด้วยเออเกมมันก็มี detail ของมันนะ ขากระต่ายปะแลกกับเขาอะ
นี่ไง ใช่ปะ
อร่อย มันไม่ใช่ขากระต่ายดิ
ไปดิ
มันเนื้อเนี่ยมอสมอมันเนื้อ เนื้อปกติ ขากระต่ายก็เป็นรูปตีนกระต่ายเลยอะ อะไรอะ
เพิ่งอย่าเพิ่งเอา
นี่ไง broken fan เอาไปย่อยเลยดิ
ถ่านหินนี่อย่าเพิ่งอันนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ให้
เออไว้ อ๋อมันเอาไว้ใส่ฟืนใช่ไหม
ไฟมันนี่ก่อน น่าจะอย่างนั้นแหละ เห็นเป็นรูปไฟขึ้นหัว
กลางคืนมาแล้ว เอ้า คือความมันหยิบไม้ได้ทีละอันน่ะนะ
เก็บใส่ถุงดิพี่
เอาเหรอ
ถือถุงขึ้นมาแล้วกด R R หรืออะไร
F
F
ปลูกต้นไม้เพิ่ม เอ้ยอาหารนี่กูย่างเลย เงียบ กิน
โอ้โห ที่ไหนสักแห่งในป่าลึก
กู <laughs> กูต้องรู้ใช่ไหม
เขาถูกกระทำชำเราอะ
โดนหมาป่าก็โดนเอาไปปูยี่ปูยำแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไรหรอก มึงจะอะไรก็ช่างแต่มึงอย่ามาตอนกูตัดไม้ก็พอ
จริง จำสแกร์ปะวะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
กูคิดอยู่เนี่ย เอาไม้ใส่เข้าไป แล้วเราก็คราฟของได้ ฉันรักการครับ เฮ้ยเราจับอ๋อถ้าจะใต้ตีนกระต่ายต้องจับกระต่ายเป็นๆนี่หว่าแน่เลย เป้าหมายเราคือหาเด็กกันเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ได้หาเลย
ปล่อยให้เด็กไปเถอะ
<laughs> จริงๆเราจริงๆกูถามว่ามึงเข้ามาทำอะไรกันในนี้
โอ้โหเข้ามาทำอะไรลำบากกูอีก สับสับสับ
ต้องการไม้ห้า เอออะไรอะไร ทำเสียงทำไม
อ่าในพี่ไม้
เช้าแล้ว โอ้โหไม้อย่างเยอะ มึงเอามากองกันอย่างนี้เหรอ
เออ เอาไว้เป็นฉุกเฉินไง
ได้ได้ เย่โต๊ะครับเวลสอง เออว่ะ ก็เพลินอยู่นะ กับดักหมีเอาไว้ดักหมีแน่นอน เราครับ
ดักไอ้ตัวนั้นได้ไหม
เราครับเตียงได้เบส
อ๋อแสดงว่านอนข้ามวันได้
ใช้ไม้ยี่สิบ อืม เฮ้ยไอใช้เหล็กห้าอันคราฟไว้นี่ได้ storage ที่เก็บของ
เอาวะ
เดี๋ยวกูใช้เหล็กสองอันกูคราฟ อันเล็กได้ก่อนเดี๋ยวคราฟอันเล็กก่อน ไว้ตรงนี้ วู้ survival
ว้าว
<laughs> ว้าว
ยอดไปเลยครับ
Bunny trap กับดักกระตุย เดี๋ยวกูออกไปสำรวจก่อน จะไปหาดูเด็ก
ปล่อยมันไปเถอะ
<laughs> quest มันบอกอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำให้เขาหน่อย จริงๆกูอยากจะ survival อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ
กูไม่อยากออกจากแคมป์ไฟเลยจริงๆนะ
ใช่ เราจะมีอุปกรณ์ที่ดีขึ้นในการสู้กับหมาป่าปะวะ
เฮ้ย ได้ได้ขวานอัปเกรดมาวะ
อ้าวเออนี่กูกำลังถามอยู่เลยเมื่อกี้
อัพกล่องนะเปิดกล่องมันจะมีกล่องซ่อน
เฮ้ยกูเจอกระสุนปืนว่ะ Revolver Ammo ไม่มีปืน
แต่ไม่มี ปาใส่เอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วมาแล้ว
มันมาละ
มืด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 
มันมาแล้วมันวิ่งตามกูมาแล้ว
โอ้ยน้องตาโตมาก
มันวิ่งตามกูมาแล้ว
มันไม่มันไม่เข้าแคมป์อ่ะ
อย่าเข้ามา ที่ไหนสักแห่งเฮ้ยนี่ไงไอ้เด็กเปรต
ไอเด็กเป็ดที่เราต้องไปหาเว้ย มันก็ดูอยู่สุขสบายดีนี่
เออปล่อยมันไว้อย่างนั้นก็ได้นะ
เราเนี่ยต้องอยู่กลางป่านะ
ปล่อยอย่างนั้นปล่อยมันไว้แบบนั้นก็ได้นะจริง
มันมีบ้านมีเตียงเว้ยกูไม่เห็นมีที่อะไรเลย เนี่ยชั้นวางของอ่ะเอาของไปวางข้างในได้ เราเอาอาหารไปเก็บได้ไหมนะ เอ้ย ได้วะ เฮ้ยทำดี เอ้ากูเตะเนื้อเข้าไปแล้ว
สันโวเข้าไป
มีผลไม้ด้วย
ใช่ บอกเลย ถ้ามีหม้อให้กูนะ อร่อยเลยแต่ตอนนี้
<laughs> ทำไมต้มซุปแดก
คือตอนนี้กูไม่ต้องไปหาเด็กก็ได้อะตอนนี้จริง
อยู่ได้แล้วตอนนี้
ๆกูอยู่ได้แล้วกูสร้างบ้านได้แล้วนะ ข้อมูลอ่ะ มีข้อมูลออกมาบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ที่ชั่วร้ายกำลังมาใกล้ไฟ
น่าจะเมื่อคืนมั้ง
มันมาถึงกลางคืน
อืมน่าจะเมื่อคืน
กูว่ากูต้องรีบ ต้องรีบหา อันนี้ไฟไว้ก่อน
ถมไว้เลยเดี๋ยวกูไปหาเหล็กเพิ่มดีกว่า ตัดไม้แถวนั้นแหละ
เกลียดหมาป่าวะ
กูเจอ กระสุน ได้เงินด้วยห้าเหรียญ
พี่มีมีขวาน เดี๋ยวกูเอาไปไว้ที่แคมป์ไฟให้
อัปเกรดของอ่ะเหรอ
อ่าฮะ พี่กลางคืนละกลับบ้านมันวิ่งตามน้องละ
อะไรวิ่งตามมา
เมื่อกี้มันซัมมอนมาละ อะแดะ
เฮ้ย กูดแอค เสียงระทึกอะไรเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้มันวิ่งตามไง น้ำมันเอาไว้ก่อน เผื่อมีประโยชน์ในภายภาคหน้า
ฉุกเฉินแหละ
ไม้ ไม้เยอะ
เฮ้ยเราครับตู้เย็นได้อ้าว อาหารมีวันเน่าเหรอ เฮ้ยกลุ่มคนเดี๋ยว
มีลัทธิด้วยวะ
เดี๋ยว มันมาแล้วเวท Prepare to fight เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยไอ้ คนก็มาไอ้นี่ก็มี เอ้ย โอ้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 สู้สู้กูรู้มึงทำได้
โอ้โหสองตัวอยู่กับกู
กูช่วยอุ้ยแล้วมันหันกลับมาสับกูสองตัว กวางไปแล้ว
ได้เหรียญได้อะไรมาอีก
ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยลากได้ว่ะเผาแม่งเลย เออเชี่ยเกมที่มันทำไมมันดิบเถื่อนจังวะเอาคนไปเผาได้ด้วย แกไม้เปียกน้ำว่ะ กูพูดจริง ไม้เปลี่ยนสีไปแล้ว
กูไม่เห็นมันจะจับได้เลย กูเห็นกูเปิดปั๊บกระต่ายโดดเข้าไปแล้วกระต่ายตาย
<laughs> ก็เรียกว่าจับแล้วมั้ง
ฝนตกด้วย
เนี่ยฝนตกแล้วไม้เปลี่ยนสีแก
ฮ่า
อ่าแก
เอาแล้วครับ
คบไฟไออะไรนะแคมป์เราเปียกน้ำได้น้ำมันกำลังดับไฟมั้งเนี่ย เป็นไงสมจริง กับเกมแบบนี้เนี่ยนะ
กูกูไม่เห็นจะได้กระต่ายเลย
ได้อะไรมา
เอาไป
ได้แต่เนื้อเหรอ
อืม
ไม้เปียกน้ำไม่สามารถสุมไฟได้เจ๋งกว่าเบส โดนแล้วไอ้เราโดนแล้ว
ไม่เป็นไรตัดใหม่ได้
ขุดดินได้ด้วย
ใช่ มันจะบอกเรา
หึตรงนี้มีสมบัติแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ไม่มันจะชี้ไปหาสมบัติให้เราวิ่งตามไป
อ๋อ นึกว่า ข้างในนี้
หมาป่ากูโดน
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กวางนะนี่
นก
เฮีย นกฮูกตื่นแล้ว ตื่นทำไม
กูไม่อยากรู้เลยครับว่ามันตื่น
<laughs> ว่ามาแน่ โฉบแน่กูบอกเลย
อย่าเพิ่งมาตอนนี้เลยกูหิว
ระวังหัว <laughs> โฉบแน่
กูได้กินกูมาปะ มาดิ ไม่ใจนี่หว่า อย่าให้พี่เบาออกไปสู้เลย
เอามาดี
<laughs> มึงกลับมาก่อน
มาเดินเล่นแล้วเนี่ย ไหนอะ เงียบ เงียบว่ะ
ตามจริงนะ หาคาบของเถอะ คาบอะไรได้บ้างคาบเลย
<laughs>
ไอ้ไม้ที่เปียกน้ำไปไหนหมดแล้ววะ
เอาไปย่อย
เช้าแล้วเว้ย
เออ ต้องหาเด็กนะเนี่ย
ขนาดกูวิ่งกูก็หิวจะตายอยู่แล้วกูต้องไปหามันอีกเลย
อืม
ท้อใจว่ะ
มามาได้ละได้ละ
ได้อะไร
แป๊บหนึ่งนะ
เอ้าแล้วกล่องอันนี้กูไปไหนวะ กล่องล่าสัตว์กูไปไหนเนี่ย
โดนตัวอะไรฆ่าไปแล้ว นี่ได้เตียงให้มึงละ แล้วเราก็ อ๋อ นี่เว้ยเบสแผนที่ เจ๋ง แล้วทำไมกูวางงี้วะเนี่ย เก็บบอกไม่ได้ด้วย <laughs> เฮ้ยเรากดแผนที่ได้แล้วเบสกด เอ็ม เอาไปกูไปดูตรงนั้นก่อน
น้องเพิ่งไปมา กล่องใส่อาหารกูไปไหนวะ กล่องล่าสัตว์ เหี้ย
คุยกับ fairy fairy ต้องการดอกไม้ เพื่อแลกกับเมล็ดผลพืชผลอืม
มึงไม่มึงไม่เดินมึงไม่บินไปหาเอาเองวะ
เขาเป็น shop ให้เราไง
โอ้ ปีกก็มี
เฮ้ยกูได้ flashlight I'm a flashlight เอาแล้วกูจะได้ออกผจญภัยในยามค่ำคืน เหมือนหน้ากวางเป็ดนี่แล้วกูปวดหัว
เขาออกจะน่ารัก
กวางนั่นมันกำลังมองฉันอยู่อ่ะ แล้วมันเหมือนกับจะมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะถ้าถือ flashlight ไว้มันจะไม่เข้ากล้าเข้าใกล้อ๋อ กลัวแสง แปลว่าเราจะสามารถหาของกลางคืนได้นะถ้าเรามี
บอกแล้ว
flashlight โอ้โหพื้นที่หนาวแก แบบว่าหนาว
โอ้พี่กลางคืนแล้วพี่
กูเห็นละ
ที่นี่ที่ไหนสักแห่งป่าลึก เออมึงตายไปอยู่นั่นนะ มึงมึงยังอยู่ดีกว่ากูอีกมีที่นอน
นี่ตู้เย็น <laughs>
วางสักกูตกใจเลยเฮ้ย อยากรู้ที่นอนออกมาทำไม
จุด save ป่ะ ตายแล้วเกิดนี่ป่ะ ต้องลองตายดูอะไปลองดิ
ไม่เอาอะ
<laughs> มึงเห็นแผนที่ป่ะ กูวางผิดที่เฮีย
ไหนวะ
เนี่ย เนี่ย ไอ้กระดานเฮียเนี่ยเนี่ยแผนที่ เฮ้ย กูเจอ เพื่อนเก่าแก่
อะไรวะ
อ่ะไอ้ลัทธิอะ
ฆ่ามัน
กูจะสับหัวมึงมันถือปืนด้วยวะ อุ้ย มึงยิงกลับหลังได้ยังอะ มึงมันยิง
โอ้โหมียิงด้วยไอ้เหี้ย
มันมีปืน อู้กูจะตาย
กลับบ้านพี่กลับบ้าน
มันตามมา
ตามมาไหนอะ
มาแล้ว
ไหนวะ ไม่เห็นจะมีสักคน
มึงน่ะ มึงเห็นไหมนั่นน่ะ น่ะ นั่นน่ะ หัวเหลืองๆนั่นน่ะ
พี่เฉาะมันไปยัง
นิดนึง
โอ้โคตรกากเลย
ใช่ แต่มันมีปืนตัวหนึ่งอะ
เอาสมไป
อยู่ข้างในอะมีตัวปืนอยู่ตัวหนึ่งอะ เราน่าจะได้ปืนมันนะ เอาศพมันไปแช่ตู้เย็นได้ไหม <laughs> เอาไปใช้ฉุกเฉิน อาหารฉุกเฉิน
แสดงว่า แสดงว่ามันมีมันมีการหมดอายุของเนื้อ
ใช่ใช่ ไม่รู้มันบอกว่ามันมี freezer ให้อ่ะ
อย่าบอกว่ากลางคืนแล้วนะ
ยัง
กูโกรธนะ
อุ้ยเพชร เฮ้ยกูได้ลูกเบสบอลมา โอ้ย นี่แน่โยนเอาเพื่ออะไรวะ
อ่ะพี่ก็ได้แล้วเสร็จน้องเปิดกล่องเมื่อกี้ไง
ทำไงกับปืนวะ โอ้ยกูเจอเหล็กชิ้นใหญ่ เบ้อเร่อเลย ไมโครเวฟ ถึงเวลา
น้องกำลัง อู้ยเหี้ย
เชี่ย
อู้เหลือครึ่งหลอด โอ้ซีด โอ้ พี่เดินมั่วๆไม่ได้แล้วนะ โอ้ โอ้เกือบตายเย้ย กูว่ากูจะไม่
Easy game easy life
ตาย โอ้ไม่ easy เกม easy life เลยผ่าเต็มหัวกู
กู easy
เนี่ยมันผ่าแล้วกล่องกูกระเด็นไปไหนโอ้
<laughs>
กูจะหาอาหาร
เอออาหารหมดแล้วนี่หว่า
ใช่
เชี่ยเพชรมึงต้องมาดู
ดูอะไร
<laughs> มึงต้องมาดู
อ๋อน้องเอา น้องก็เก็บมาเยอะอยู่เมื่อกี้
เนี่ยยี่สิบห้า
เก็บไว้เก็บไว้
กองพะเนิน ที่เหลือก็คือไม้ละไม้ไม่พอ
หาอาหารก่อนวะหิวแล้ว ค้าไปที่ดักกระต่ายมาให้หน่อยดิ
หืม
ขอเบิ่มๆเลยที่ดักกระต่าย
ไม้ไม่พอไง
โอ้ฟัก จะถูกโจมตี
มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว
ในกลางคืน ยากอะไรวะ แค่ไม้ อุ้ยหิวเลือดลดด้วย
อืม
หายแล้ว กูตายแน่กูตายแน่ กูตายแล้วพี่
ฮะ อย่าเพิ่งรีบตายดิเอ้า ชุบได้
ไม่มีอาหารนะ
โอ้โห พี่แกงัดปืนขึ้นมาแล้วเว้ยเพชรหน้าไม้ แป๊บนึงนะ กูกำลังช่วยมึง ชุบไม่ได้ว่ะต้องมีแบนเดดโอ้โหเกมเฮ้ยมันยิงกูได้อ๋อ โอ้
เออเสียชีวิต
กูว่าจะตามไปเร็วๆนี้ เฮ้ย เฮ้ย
อาหารมันลดเร็วเกิน
เฮ้ยเฮ้ย ก็เมื่อกี้ตายอยู่ได้เท่าไหร่สิบวัน ปฏิทินมันมีบอกอยู่อยู่ได้สิบวันโหแม่งมีคนอยู่ได้ยี่สิบเก้าวันนู่นน่ะสามสิบแปดสิบเก้าวัน
สี่สิบสี่วัน
โอ้โห
สี่สิบเก้าวัน
โอเค มันดูเป็นการท้ามันมันมันเจ๋งดีนะมันท้าทายดีนะ
โอ้โหอีนี่ ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าวัน ผู้เล่นอุ้ยร้อยหกสิบห้าเมตร
พวกมึงเล่นกันไว้ได้ไง
พวกมึงเล่นกันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยกูมันก็โอเคอยู่นะมันท้าทายดีอ่ะ
มันโอเคมันโอเค
น่าจะมีคนเล่นมากขึ้นน่าจะสนุกนะ โอเคครับเดี๋ยวไว้พอกันแค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเล่นอีกไหมแต่ผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้แย่มัน survival ดีไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แล้วเกิดถ้าเกิดว่ามีใครอยากทิ้งทิปเล็กๆน้อยๆคำแนะนำติชมอะไรก็โยนมาได้เลยนะครับรับฟังอยู่แล้วแต่ด่าได้แต่จะด่าแรง บอบบาง โอเคครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ Goodbye see ya เจอกันครับผม โลบูด ไม่กูกำลังคิดว่ายิ่งเล่นเยอะนี่อาหารแม่งยิ่งเปลืองนะเนี่ย
อ๋อ คุณสากูรู้ละคุณสามารถเอาเพชรมาซื้อตัวละครได้ เห็นไหมไอ้ตรงที่มันเป็นแผนที่กับรูปธนูอ่ะ เห็นไหม มันจะมีโลของมันเลยเว้ยเนี่ย
อ๋อคลาส
คาร์ดของมันเลยเนี่ยทำอาหาร
มันคือคลาสมันคืออาชีพ โอ้น่าสนใจดีนี่
เฮ้ย ไอ้ห้าร้อยเพชรนี่น่า